อยากได้รถฝากเบอร์ใต้คลิปเลยครับ
อืม ขอบใจมากยายแต๋ว ถวายของหวานฉันจะเป็นเบาหวานอยู่แล้วเนี่ยเออเออไม่เป็นไร
อาจารย์
เย้ โอ้ใจเย็นๆนี่กำลัง
ใกล้หวยออกแล้วขอเลขเด็ดหน่อย
เออเออเออ เอางั้นนะ
เอางั้นล่ะ
เอ็งจำไว้นะเอ็งจำไว้นะ งวดนี้นะ งวดนี้ หนึ่งมันจะเป็นรองเว้ย สองมันจะตามสามนี่กำลังดี สี่นี่นะน่าจะมาห้านี่น่าจะกระดกเว้ยหกน่าจะเสร็จ เจ็ดน่าจะมาเป็นแฝด แปดนี่มันจะกระเสา เก้านี่มันจะอาดูล ศูนย์น่าจะมีเว้ย
โอ้ยให้ตั้งสิบตัวใครจะไปแทงก็ไม่ถูก
อืม
ไปพวกเราไปเถอะไป
ไปไปไป
เอา ใจเย็นๆเอาไปรวมๆกันดิเออ เออปะโทเดี๋ยวก็เบาหวานขึ้นหรอกไม่คุณ
ที่เต็น กลางนา ลำลูกกาคลองสิบสี่ สวัสดีฮะ
อืม
ผมเสกครับอาจารย์
อืม
ผมอยากได้รถฮะอาจารย์
เออจะบ้าเหรออยากได้รถมาหาอาจารย์ได้ไงอยากได้รถต้องไปตั้มบีบีคาเว้ย
ฮะ
ตอนนี้เขามีโปรต้อนรับปีใหม่ดูแลสิบเอ็ดปีหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกิโลแถมเงินกลับบ้านอีกสองหมื่นสองพันบาทเว้ย
โอ
เร็วๆนะเดี๋ยวมันจะหมดเวลามันต้องไปที่นู่นเว้ยเออไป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 
้ เดี๋ยวก่อนนะอาจารย์
นะ
ผมอยากดูดวงอะฮะ
มึงนี่หลายเรื่องนะ
ดูดวงให้ผมหน่อยดีกว่า
มึงเกิดวันอะไรวะ
วันที่ฝนตก
อืม
ไหลลงที่หน้าต่าง
อืมแล้วอาชีพเก่าเคยทำอะไรอ่ะ
เกิดเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ทำไมหน้าเศร้าๆอ่ะ
คิดถึงแม่ขึ้น มา
อืม
น้ำตามันก็ไหล อยากกลับไป ซบลงที่ตรงตักแม่
แม่ผู้อย่าลืมไปนะที่ตั้มบีบีคาถ้าอยากได้รถนะ
องค์พระมาพูดก็ไม่เชื่อ
อ้าว
ไม่เชื่อ
อ้าว
ไม่เชื่อ
อ้าวไม่เชื่อไม่เชื่อเหรอไม่เชื่อเหรอ
ไอ้ ไอ้
กูไปดูมา
อาจารย์ อาจารย์
มึงมึงอะไรของมึงเนี่ย
ได้เลย
มึงอะไรฮะมึงเตะปลอมไหม
อาจารย์ อาจารย์อยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเจอผมแน่เป็นเรื่องอะไร
ไม่เชื่อ
อาจารย์ เดี๋ยว อาจารย์
เชื่อผมไป
อาจารย์เดี๋ยวแล้วอาจารย์อาจารย์ช่วยหน่อยเนี่ย
<laughs> ชีวิตมีค่าอย่ามาซ่ากับเจ้าพ่อมะขามหวานเว้ย <laughs> โอ้ยเบาหวานขึ้นอีกแล้ว
เต็นท์กลางนาขวัญใจมหาชนคนจนทั่วประเทศ